ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out.
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองนะครับค่ำคืนนี้เรายังอยู่กับการวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลนะครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2568 กันอีกเช่นเคยนะครับโดยที่ค่ำคืนนี้นะครับก็กลับมาประจำการปกติแล้วนะครับหลังจากที่พักเบรกสงกรานต์ไป 4 วันเต็มๆนะฮะวันนี้กลับมาปกติแล้วก็หวังว่าคืนแรกจะพาพวกเราฟินกันได้อย่างเต็มที่กันเลยแล้วกันครับวันนี้จัดกันไปครับ3คู่น่าเชียร์กับเกียร์ ฟอเวิร์ด เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับก่อนที่จะไปรับชมกันครับฝากทุกคนนิดนึงนะครับใครที่ดูคลิปผมอยู่นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงแนวทางในทุกๆวันนะครับท่านจะได้ไม่พลาดกับแนวทางในทุกๆวันที่ผมลงให้นะครับก็จะมีแนวทางแบบนี้3คู่แบบนี้เน้นๆแบบนี้มาให้ทุกวันจริงๆนะครับก็อย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญสำหรับเพื่อนที่สนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัวนะครับกับผมเกียร์ ฟอเวิร์ด แล้วก็ยังรวมไปถึงทีมงานในครอบครัวบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับมีให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดสด VIP หรือว่าอัลบั้มเน้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มบอลเอเชียหรือว่าอัลบั้มบอลดึกนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับมีให้หมดเลยแอดเนี้ยครับผมจะวางไว้ให้แล้วนะครับท่านก็เอาแอดตรงนี้ครับไปเพิ่มเพื่อนที่บ้านสีเขียวได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในบ้านรับรองครับว่าจัดหนักเต็มข้อแน่นอนนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับไม่รอช้าครับขอไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยนะครับเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงนะฮะโดยที่วันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันครับผลงานดูดีเหลือเกินนะครับพวกเขาเนี่ยแพ้ยากมากครับ5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวต่อลิเวอร์พูลวันนั้นซึ่งลิเวอร์พูลชนะแบบเฉือนๆด้วยนะฮะในเกมล่าสุดเนี่ยเอเวอร์ตันบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้1-0ด้วยนะครับถือว่าเกมรับเนี่ยดูดีจริงๆนะครับเป็นทีมที่เสียประตูยากมากๆในช่วงเวลานี้นะครับในขณะที่ซิตี้กันบ้างครับพวกเขาก็ถือว่ามีผลงานที่ตามทรงนะครับเกมที่แล้วเปิดบ้านถล่มทางด้านของคริสตัลพาเลซ5-2เลยทีเดียวครับแล้วก็ใน5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเหมือนกันนะฮะคู่ที่ครับสถิติที่เจอกันมานะครับก็เป็นซิตี้ครับที่ทำได้ดีกว่าใน5ครั้งหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึง3ครั้งนะฮะแต่ว่าเสมอถึง2ครั้งเลยทีเดียวนะครับและก็เป็นครั้งล่าสุดที่เจอกันที่พวกเขาเสมอกัน1-1ครับวันนั้นเล่นที่บ้านซิตี้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยถ้ามองดูจากกระแสเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากระแสของซิตี้เนี่ยดูแล้วจะเบาด้วยนะครับและที่สำคัญเอเวอร์ตันกำลังเหนียวแน่นแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่ครับคืนนี้ผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันน่าจะต้านทานแมนซิตี้อยู่กับเกมรับที่ดูดีเหลือเกินในช่วงเวลานี้ครับให้เชียร์ที่เอเวอร์ตันจะไม่แพ้ที่กูดิสันพาร์คในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนครับและคู่ต่อไปครับคู่ที่2นะครับวันนี้เราจะไปกันที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับขุนค้อนจะต้องเปิดบ้านพบกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับนักบุญนี่แจกแต้มเหลือเกินนะครับช่วงนี้เซาท์แฮมป์ตันเองก็คงไม่มีลุ้นอะไรแล้วด้วยนะครับคงจะเตรียมทีมสำหรับเล่นซีซั่นหน้าใน เดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับพวกเขาผลงานยังกู่ไม่กลับครับนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่า3-0 และก็ไม่ชนะใครมาเป็น 10 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับในขณะที่เจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมผลงานถึงแม้จะดูไม่ดีครับแต่เจอคู่แข่งที่ค่อนข้างแข็งครับในเกมที่แล้วเนี่ยเจอกับลิเวอร์พูลก็ชนะลิเวอร์พูลชนะได้ 2-1 นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็เล่นได้ค่อนข้างดูดีนะครับแพ้ไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นจากสถิติที่เจอกันเนี่ยเป็นเวสต์แฮมที่ทำดีกว่าด้วยนะครับเซาแธมป์ตันผมว่าช่วงนี้หมดลุ้นแล้วแหละนะครับกับกระแสที่ต้องบอกว่าเวสต์แฮมวันนี้มาดูดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ายังไงคืนนี้ครับขุนค้อนเวสต์แฮมน่าจะสามารถเก็บ3แต้มได้แล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นได้ถึง2ประตูอย่างแน่นอนนะครับให้เชียร์ที่เจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยนะครับและคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายครับวันนี้ขอไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาจะต้องเปิดบ้านพบกับเซลตาบีโก้นะครับสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่าบาร์เซโลนาผลงานดูดีจริงๆนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปแค่เกมเดียวในเกมที่ ไปเล่นในบอล UCL กับดอร์ทมุนด์นะครับวันนั้นแพ้นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเซลตาบิโก้ผลงานไม่แย่เหมือนกันครับแพ้แค่เกมเดียวจาก 5 เหมือนกันนะฮะคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยต้องบอกว่าสูสีตลอดอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยจะมีผลงานที่ดีกว่าก็ตามนะแต่ว่าเจอเซลตาบิโก้ทีไรก็ถือว่าเซลตาบิโก้สู้ได้ดีนะครับกับกระแสวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ถึงแม้ว่าจะดีหน่อยก็ตามแต่ผมว่าคู่นี้ยังไงเซลตาบิโก้ไม่น่าแพ้เกิน2ประตูแน่นอนนะครับเชียร์ที่เซลตาบิโก้ได้เลยนะครับก็ฝากด้วยครับกับ3คู่น่าเชียร์ค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชอบตามได้เลยนะครับส่วนใครอยากได้มากกว่านี้อย่าลืมนะครับก็หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
There's no exit, I'll kill when I'm desperate.